คักเด้อพี่น้องเอ้ย แดดส่อง หญ้ามันบัง <coughs> สวัสดีค่ะ มานั่งเล่นอยู่สวนแอปเปิล มาคุยกันพี่น้อง <coughs> เขียนคุยกัน นั่งถ่าเอื้อยบ่มาจักเทื่อ นั่งใต้ต้น เขาเอิ้นต้นอีหยังวะ ต้นอีหยังบุลืมแล้ว ต้นผักกุ่ม ผักกุ่มฝรั่ง ขอโทษพี่น้องชาว YouTube เด้อเมื่อวาน บ่ได้มา ไปถ่ายสดอยู่ ทาง Facebook <laughs> อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้แม่นค่ะ พี่มด อยู่ฟินแลนด์คือกันบ่มดฟินแลนด์ อยู่แถวใดเนาะ นั่งทับขี้นกซะบ่วะ สวัสดีพี่น้อง ทักทายคุยกัน มานั่งเล่นข้างนอกจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ บรรยากาศ ต้นดอกแอปเปิลเห็นบ่ ดอกมันร่วงเบิดแล้วบ่งามละ แอปเปิลต้นนั้นที่ข่อยนั่งกินอยู่โคนต้นมันน่ะ ต้นเตี้ยๆสอง ต้นเตี้ยๆอันต้นใหญ่บ่แม่นเด้ต้นเตี้ยๆน้อยๆ ใส่ว่ะ บ้านสเตยโฮปเนาะบองมะลิ <laughs> อารามโฮปินาแจ็ค แจ็คสวัสดีเด้อ มนุษย์เราะนาอนาย แม่ก็แยกแม่บ้าน Hello, how are you today? I'm fine, thank you, and tomorrow too. <laughs> พรังกิโมวินาติเนาะ <laughs> อยู่เฮ้ยเนาะล่ะจ้าถ้าเบิ่งซุมือจ้า <laughs> เมื่อกี้ เปิดแล้วรอบนึงบ่มีคนคุยนำแหมก็เลยไป Facebook แล้วก็กลับมาเบิ่งนี้อีก <laughs> มานั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่น ข่อยหาหม่องพิงก่อนเด้อ ฝรั่งหรือคนไทยมาทักฮัลโหลนี่ Hello Hello วันนี้น่ะฝรั่งหรือคนไทยวะ ข่อยหาหม่องพิงก่อน นั่งแม่มันหม่องนี้ล่ะ เอ้ยได้หม่องพิงสบายๆบุรีรัมย์ประโคนชัย บาท <laughs> โอ้บุรีรัมย์ประโคนชัยโนบิดบิดเคนีย บุรีรัมย์นางรองโนบิดบิดเคนีย กินหยังเนาะครับ <laughs> กินหมากองุ่นมาเล่นสวนแอปเปิลแต่ว่านั่งกินหมากองุ่น <coughs> คนบ้านใดนอนั่น
Tuu tänne. Tuu tänne. Ei saa olla.
พอลูกอ่อนก็มารอค่ะแก นั่งจอบร้อยเบิ่งผู้เบา ไทยจ้า ข่อยงงกับอันนี้ว่ะ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายข่อยงงมันหลอกกล้องมันหลอกตาข่อยข่อยก็เลยงง ฝรั่งเขามักมานั่งตากแดดกันพี่น้อง เขาอยากได้อันผิวสีแทน อุบล คนอุบลอยู่ฟินแลนด์ก็หลายเด้อ อุบลอุดร ได้หยังกินข้าวเจ้า <laughs> ซุมหมู่เจ้าได้อิหยังกินข้าวกัน เอาคือบ่มาจักเทื่อคนนัดข่อยนี่แหม ไอติมขายดีดีพี่น้องมันร้อน อากาศมันดี เขานั่งตากแดดกันเฮาหั่น นั่งหลบแดด แพ้แดดแหม คันพื้นขึ้นว่าซั่น ทางไทยเฮาตอนนี้เข้าหน้าฝนเนาะแม่นบ่ ฝนตกทุกมื้อเพิ่นน่ะว่า <laughs> ยังไม่ได้เก็บผักเลยค่ะ เห็นผักขมเยอะมาก ตามข้างทาง กะว่ากลับบ้านเดี๋ยวค่อยเก็บ ตอนนี้ บ่ายโมง 15 นาที เมืองไทยเฮาก็ประมาณ 4-5 โมงแลงเนาะ ผู้สาวมานั่งตากแดด ใส่กางเกงเห็นฮอดแก้มตูด <laughs> ผู้สาวฝรั่งมันบ่ได้อยากอายเด้เนาะ เห็นฮอดแก้มดาก เอ้ยย่างซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยปั่นจักรยานตามตูดมันข่อยอดแนมบ่ได้ ขนาดผู้หญิงนำกันนี่ <laughs> มันใส่เห็นแต่แก้มตูดโผล่ออกมาแหมป๊าดติโถ <laughs> แต่ว่าผิวฝรั่งน่ะ ผิวฝรั่งมันบ่เนียนคือผิวคนไทยเฮา ผิวทางแถบเอเชียน่ะมันผิวเนียน ของฝรั่งเขาเป็นผิวแบบเหมือนเป็นกะน่ะ อะไรหยังกินข้าวเที่ยงครับ กินแล้วกินอันขนมจีนคือเก่าบ่ทันเบิดเทื่ออุ่นแล้วอุ่นอีกอยู่หั่นล่ะ <laughs> ผู้สาวพัทยาสวัสดีจ้า สดจาก YouTube ภาพสวยเหมือนดูหนังเลยจ้าชอบชอบบุย <laughs> มาเบิ่งนางเอกเล่นมิวสิกนั่งกินองุ่น <laughs> นั่งถามพี่เบนโอมาแล้วพุ่นน่ะ <laughs> เอาขนมปังกับช็อกโกแลตมาให้หลานสาวกิน ช็อกโกแลตแบบว่า แบบเป็นขวดอะ เอามาทา กล่องมันหลอกเบิ่งข่อยงง เอามาทากับขนมปังแซ่บๆ ซาลา ไปไซแล้ว มาพี่ พี่เบน พี่เบน <laughs> มาทันมาทันสวัสดีจ้ะมาลิสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่มาลิเที่ยวไสนอ <laughs> มานั่งเที่ยวสวนแอปเปิล มาจอบเบิงย่ำใดมันสิออกหน่วย มาแล้วหมูอ้วนข่อย เฮ้ยผู้สาวเฮ้ยสวัสดีค่ะเฮ้ยสวยจังเลย
อย่าไปถอดออกกระโปรง
<laughs> ใส่กางเกงขายาวบ่ฮ้อนติ
ติดขน้ำให้
หืม สวัสดีจ้าเฮ็ดหยังอยู่น้อนั่งชมวิวทิวทัศน์ กินไหมนี่นะฝนเอาช็อกโกแลตกับขนมปังมาให้กินเนี่ยกินป่ะ หนูไปเล่นก่อนไหมแล้วเดี๋ยวมากินหรือว่าจะกินก่อน
จับเอาเย็นๆ
ปาติโทพี่น้อง
เอา
<laughs> ผู้เพิ่นเอาเบียร์มาส่ง
ให ญ่ห่อเขามากินน้ำนี่
นี่เด้ปลาแห้ง
อีตาอีน้าอยู่ใส่น้อบัดนี้
เอาแล้วสิมาติ
มาแล้วลามาปุ้ยจะโตแล้ว
โอ้
เอาไปใส่ได้ล่ะ
ไปเล่นพูดแล้ว
เออโทรหามันก็มันอยู่ตรงไหน บอกว่าถ่ายอยู่ปุ้ยสโตด้วยยายว่าซั่น
นั่งเล่นตรงนี้แหละ คิดถึงจัง ดูตลอด
ถึงไผ อันนั้นดิลูกเคยข่อยว่ามา
มาลิเข้มแข็งสู้ๆ นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ลูกเคยข่อยอยู่ใส่ลูกเคยข่อย โอ้ย
ลูกเขยเจ้ามันอยู่บิงโก้ไล่
โอ้
<laughs> มันบ่ได้อยู่หม่องนี้
มันอยู่แต่ ว่านี่แท้เนาะ
<laughs> มันอยู่บิงโก้ไล่
โทรหามันกันมันอยู่ใส่ มันมาไอ้ตายหน้ามันมา เอ้า จังใดแล้วเนาะลูกนี่แนวมันบ่ทันเด้มันไวๆเด้ ใส่ล่ะ บ่เห็นล่ะ โอ้
นั่นเด้ กระโปรงสีส้ม <laughs> เห็นง่ายกว่าหมู่ ผู้สาวหลานสาว เบิ่งพี่น้อง มานั่งปิกนิก
บอกให้ถอดกระโปรงออก
ห่อหอดปลาเค็มทอดมา ดีแต่ข่อยบ่ตำบักหุ่งมานำ
ข้าวเหนียวก็มีนั่นน่ะข้าวเหนียว
โอ้ข้าวเหนียวก็มีโอ้ย
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ปุ้ยสตูเลยล่ะ
เข้าทางแล้วบัดนี้ข้าวเหนียวกินกับปลาแห้ง <laughs> แซ่บๆปลาที่ไปตักนั่นแหละค่ะ
เอา ไปพุ่นแล้วบ่ เออเอา
กินตลอดปี
ไป
ถ้าเบิดแล้วก็ไปเอานำคุณพี่ได้อีก ตักนำกัน
เออไป โอเค มาหอดปุ๋ยสตูแล้ว โอ้ยแป๋ว
กินบ่ นั่งนี่แหละ
เราต้องเบิ่งน้องเด้มันมานั่งนี่แหละยังเด้ มันขึ้นนั่นอีกแล้ว ย่านกระโปรงมันของตกจังเด้
ก็เล่นอยู่แถวนี้แหละ นั่ง หัก ดากออกหักแล้วก็บ่อยากลุกได้เดี๋ยวนี้
หนังสือพิมพ์ก็บ่มี
นั่งรถแล้ว
กู
โอ้ยเมื่อคืนนี่ผู้บ่าวเลี้ยงเหล้าแม่เมาว่าสารว่าสิบ่กิน
ว่าแล้วเอ้า
บื้ยห่อข้าวมากินพี่น้องเบิ่ง
เอาเขามากินพร้อม
<laughs>
<laughs> น้ำพร้อม ห่อเสียกันยาวเกียงขายาวพร้อม <laughs> ย่านมันหนาว
สวัสดีจ้าดูค่ะพะนะ
ใส่ละ
จัดโลดข้าวเหนียวก็มี <laughs> ข้าวเหนียวไข่ทอดปลาแห้งโอ้
ไข่ทอด จักแซ่บบ่แซ่บ
กระดาษหนังสือพิมพ์บ่มีก็นั่งจังซี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยอยากจะลืมมาแนวปลูกนะ
มากินข้าว
บอกถอดกระโปรงออกมันก็บ่ถอด
มาแล้วจ้า ใส่อันพี่เจี๊ยบแล้วว่าสิมาจักเราถึงใส่ระบุ
นี่ใส่ละ
เราบอกว่าขันออกเราให้โทรบอกแน่ เออส่งข้อความไปบอกแล้ว เอากินเปิด
แก้วก็มีได้แก้ว
บุย
แก้วปลาร้าเด้
<laughs> กินข้าวพี่น้องกินข้าว
ตีนไก่ก็มีตีนไก่ก็มี
โอ้ข่อยงงกับกล้อง
อ่ะนี่ แก้วปลาร้า นี่ตีนไก่
บุยเอาตีนมาเห็น
<laughs> จัด ตีนกินตีนได้อมื้อนี้กินตีนผู้ใดบ่เคยกิน
เอาตีนมาเห็น
<laughs> ตีนมากิน
มาเห็นสนาม โอ้ข่อยได้กินปลาแดกสุดยอด
เอาปลาแดกเนาะ กูย่านมันของกระโปรงนะ
ดูน้องมะลิตลอดค่ะ
เอกก็เบิ่งตู่อยู่หมู่บ้านนั่งเบิ่ง
ตลอดนะคะป้าปุ๊ก อันนี้ YouTube ด้วยนี่บ่แม่น Facebook ข่อยมา YouTube
ยูทูบอยู่เด้อ
เออไลฟ์สด
เอากิน
บื้ยตีนไก่แหม่พี่น้อง
ตีนไก่
เห็น
บ่เอาน้ำมันมาเด้อย่ามันเหี่ยใส่
เอาเออมันเหีย
โอ้
กินตีนก่อนเด้อ
สลามันอยากกินนะย่าตะเลอสั่นสลา
ได้บรรยากาศแท้ล่ะจังหวาเนาะ
รู้จักเรื่องมาเป็นอยู่
นั่งเห็นตีนเบิ่งผู้บ่าวได้บัดที่นี่พี่น้อง
มาบัดนี้มีฮอดขนมปัง
<laughs>
เปิดปลาซั่วโลด
เปิดเนี่ย
มากินข้าวก่อนนะแม่พาไปกินย่าตะเลอน่ะ
มือบ่ว่าง
บักชิโนมันไปไหนของมันแล้วแหละ มันไปเอาครีมว่าสั่นครีมทาหน้ามันว่าสั่น เขาบอกให้ไปเอามันก็เลยไปเอาแล้ว
ว่าสั้น
เออ เราก็เลยมานั่งกินกันเลย นี่ของหนูนี่
กินข้าวก่อน เดี๋ยวนะฝนทำขนมปังให้กิน
แม่ป้อนนะคะ โอ้แม่ป้อนนี่ทอดไข่นะลูก
แซ่บๆได้บรรยากาศ
อย่าเอื้อกอย่างนั้นมันไม่สวยค่ะ
<laughs>
Minä haluan leipää.
เรียบปะ
เล็บอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนะฝนทำให้เอาไหม ใส่อันนี้ใส่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาชิมก่อน แม่ให้ชิมคำเดียวคำเดียวให้ชิม
มาเด้อพี่น้องคอยหาหมองตั้งกล้องก่อน
ใส่ปากเลย ใส่ปากเลย ข้าวด้วย กินไข่อย่างเดียวเดี๋ยวมันเป็นซาง ซางหนีแดง
น้ำ บ่ได้นัดกันนี่นี่
บ่กินข้าว
จัดเอง
หิวข้าวเว้ยวันนี้กินข้าวเด้
คอยกินน้ำยา
เดี๋ยวนะฝนทำให้แป๊บนึง
เดี๋ยวฝนทำให้แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เปิดกะปิก่อน
Mä.
เดี๋ยวโบแมนพริก
Minä otan jo itse.
นี่
พี่น้องเนี่ยบ่เห็น
ไม่ใส่ละ ให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนเด้อเฮ็ดขนมปังให้หลานก่อน
เห็นอยู่บ่นี่
เห็น
ให้พริก
<laughs> มาเด้อกินข้าวค่ะทุกคน
โอ๊ย
มาแล้วจ้าวันนี้น้องมะลิ
พัดนะ แซ่บอยู่ได้ล่ะ
ปิกนิกกับเพื่อนๆเหรอ <laughs> จ้า
Mä voiko ottaa kiinni? Voiko sinä ottaa kiinni?
สวัสดีค่ะดีใจท่านสดสวัสดีค่ะ สาวน้อยกินข้าวเหนียว ลูกครึ่งกินข้าวเหนียวใช่ล่ะ
อ๋อไอเตนี่อร่อยด้วยลูกพอแล้ว
หญ้ากับพ่อหญ้า
นะปิด ไว้
แนมบ่เห็นหญ้ามันบัง พี่น้องหญ้ามันบังขออภัยหลายๆเด้อขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ
ตีนไก่ตีนไก่ ตีนไก่
<laughs>
ไข่ ทั้งตีนทั้งไข่ โตไก่บ่ได้มีมือ
เอ้ยเราอยู่ไสแล้ววะได้มากินข้าวนำกัน
ที่ใจบ่ล่ะ
เฮ็ดขนมปังให้หลานสาวก่อน
แม่นนั่นบ่
ซื้อมาว่าท่าน ใส่
ผัวเราแพ้แก่หั่นน่ะลูกเราน่ะ
เออแมน
ยังไปหาที่
ฮะ
บ่เห็น
ไปเรียกน้องเกลมาไปน้องเกลอยู่นู่นนู่น
น่ะน้องเกลอยู่นู่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องเกลอยู่นู่น
ไปบอกน้องเกลมากินขนมปัง
นั่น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 น้องเกลอยู่กับพ่อเขาน่ะไม่นั่งอยู่วงกลมๆนะ
En ymmärrä.
โอ้ยนั่นไงพ่อเขาน่ะ
สวัสดีค่ะรอบสองค่ะสวัสดีจ้า
อีสานน่ะ นั่นน่ะนั่นนั่นน่ะไป
นั่นไงแม่เขาเดินมาแล้วนั่น
มากินเตให้มันเสร็จ สวัสดีค่ะก่อน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
เฮ็ดกระโปรง
มาเอ้ยมากินข้าวอ่ะ
มามาพี่เจี๊ยบกินข้าว
เอามาเอาเร็ว
มากินข้าวบ้านเฮาบัดนี้
เปิดดูคุณพี่เรามีมือ
โกแก้วมา หนูว่า นั่นล่ะนั่นล่ะเนาะหนูจำได้
คือว่าให้อัน
Minä
โอ้ย
คือว่าน้องเก
เอาทิ้ง
พูดภาษา
ลมากิน
ก่อนลูก
ไทยกับป้าสิลูก
ขนมปัง
พูดภาษาไทยกับ
อันนี้
เขาบอกว่าเขากินอันหมากฝรั่ง
ป้าก่อน
Minä otan vielä.
จันล่าเอาสิลูกกินนั่งกินก่อนค่อยไปเอาน้าฝนทำให้
ให้แช่ข้าวเหนียวไว้นึ่งก่อน
เอามานั่ง
อุ้ยกินข้าวเหนียวก่อน
จ้ากับข้าวเหนียวด้วยพี่กินโลดนี่น้ำ
เอาไปให้น้องเกลแล้วกินบ่นี่
บ่
ให้
เขาให้กินเป็นเวลานี่
ช็อกโกแลต
อืม
อันนี้ต้องเอาทิ้งก่อน มีป่าคุณพี่ทอดป่าพ่อม ลองสั่นก็เอาไปกินน้ำพี่เอ้ยเอามะลิมันเห็ดมา
เอาเนี่ย เอาไอ้ไปไว้ถ้าต้มสู้กันกินให้มะลิเอาเมื่อ
แม่นยังนั่น
มะขามเปียกก๋วยจั๊บ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาพี่สิกลับแล้วบ่
บ่
เบิ่ง
มันว่าไอ้
เราเอามาฝาก
มันบ่ค่อยได้เฮ็ดกินอยู่บ้าน พริกแกงป่าพร้อม
พี่เกียบเอาอัน
สิมาเปิดอีหยังมันบ่ได้กินเด้นั่น
อ๋อนอสิเปิดให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ ว่าแม่นสิเปิดอัน
พี่เกียบเพิ่นเอาพวกนี้มาให้นี่
อันแฟนคลับ
เออแฟนคลับไอ้มะลิ
มาจากทางไทย <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวกัน
ไม่โดนบ่ได้เด้เปิดแล้วมันอันนั้นแล้วนี่
บ่ได้กิน ไม่เข้าตู้เย็นไว้
อันนี้คือเส้นอีหยังเกาะ
อันละ
เส้นก๋วยจั๊บ
เป็นก๋วยจั๊บจ้า
อ๋อเส้นก๋วยจั๊บ
เส้นใหญ่พร้อม
เออเป็นไงฮะ
จ้าติโท
ไปได้แล้วไปได้แล้วเอากินไหมพี่กิน
ครั้งแรกเลยเดือนหนึ่งที่มาได้กินข้าวเหนียว
มีใคร
อ่ะเอ้ยแก้ว
ป้อนน้องก็ได้
เบียร์ก็มีได้อยากบ่นะ
อื ม
นี่น้ำพี่
เบียร์ก็มีนะจ้ะ
เดี๋ยวลงหัวก็ลูกก็
บอกสันลาไปหาเราดูมันบอกว่ามันบ่เห็น
กินข้าวมามา เห็น
สันลาไปหาน้องนั่นน่ะน้องนั่งอยู่โน่นกับพ่อนะอีสี่นะ โอ้ย
ไปส่งก่อน
มันคือบ่กินก่อนมามันก็ย่าง อันนั้นก็บ่บอกหลาน พุ่นย่างกินอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวนกมาเห็นนกมาแซวกิกไปเลยเด้อนะ
ลูกก็
สันลาจุตะเนกับลูกเสื้อมาเอ็นซินยา สันลา
ซาลา
เสื้อเอ็นซิน
Tu istuu syö ensin sitten mennä leikki.
นั่นเดี๋ยวแม่พาไปหาน้องน่ะ
มาเร็วๆมากินก่อนเดี๋ยวป้าพาไปส่ง โอ้ย
เอานั่งลงในน้ำเนี่ย
กระดาษทิชชู่มาแม่เช็ดปาก
ได้นะอันน้ำพริกปลาแดกมาจะใส่คือแซ่บแท้
นี่คุณพี่ อันนั้นพี่ดาแล้วมาบ้านมาจากเมืองไทยเฮาแล้ว
มุยเบิ่ง
โอ้ยก็ของแมน
เอามาให้ แล้วปลาร้าสุกเลยล่ะใหญ่
ครับ ฮ่าฮ่า
รสชาติ
นะ
บ้านเขาเลยอ่ะ
บ้านเลยหนูมักกินเลยสิหนูห่อมากินสิล่ะ
งั้นสิเห็นตีนไก่ฝรั่งเบิ่งก่อน
แล้วแต่ผู้ใดสิเหม็นเด้อหนูกินลูกเดียว เอาแฮนตีนกับแฮน
ปลาแห้ง
อะไรลูก ผมเหรอ แม่บอกให้นะ น้าฝนทำ
Hello from เยอรมนีค่ะ
เก้าให้เก้าผมให้
สวัสดีจ้า
เอาตุ้ยรถพี่เนี่ยตุ้ย
มาหาฝนมาผมให้เอาไหม
ปลาลายกินใกล้แฮนนี่ งั้นก็ใส่วางไว้เทปตู้ เดี๋ยวเอาไปกิน ถังขยะ
ได้บรรยากาศอีหลีว่ะ
โอ้แซ่บอยู่เด้อล่ะ
บ่ได้นัดกันเด้อนี่
ไม่อะเฮ็ดมากินเลย
บ่ได้นัดกันฮอมาเด้อ ข่อยก็เอาโจกเอาน้ำมาพอดี
โอ้ยช็อกโกแลตว่ะ
ต้องมาฮอดได้ถึงแล้วบ่
ว่ามาหอดลองนึงค่ะ มาลีมันเอิ้นเอ้ามันเอิ้นอยู่ไสวะคนอยู่ เห็นมันถือโทรศัพท์รู้รถว่าเป็นมะลิ
เช็ดปากหน่อย
เดี๋ยวหาอยู่ใส่หมวกขาวๆน่ะฟาดตะแมนเด้อใส่เสื้อลายว่าซั่นหั่นน่ะ
เออได้หนูเห็นพี่ยืนอยู่หันตาแต่หนูมาแล้ว
มานี่แม่ฝนเช็ดให้
หนูว่าแม่นบ่ว่า มะลิมันก็เลยว่าพี่เจี๊ยบสิมา แต่สิบ่แม่นนั่นบ่อันมะลิก็เลยว่า สิไปผัวเราจะจำผัวพี่ได้
บุยแซ่บแท้
นั่ง
จำผัวพี่ได้
นั่งที่แต่กาแฟผู้เดียว
มีเบียร์พร้อมฟินฟิน
แม่งเด้อนั่นมาแท้อะ
เลยแล้วเอามาให้สองป๋อง
เอาจังซี่ พวกนั้นเห็น
เย็นเจี๊ยบ
เอาบอกสองปอง
พวกนั้นเห็นเดี๋ยวเขาสิมาเอิ้นเอาดอกก็เลยว่าเดี๋ยวเขานั่งอยู่ไสก็เลยว่า
เออ แม่นอยู่ นั่งอยู่นี่จะโดนแล้ววะมะลิมันโทรหาจ้า
เบียร์คนฟินอันนี้
แซ่บ
แต่บ่ทันกินดอกบ่เปิดดอกเพราะว่า
เปิดโลดมันอยู่นี่ว่าเป็นหยังค่ะอยู่ทางในพุ่น
แม่นบ่ อ๋อเดี๋ยวจังกินข้าวก่อน
ถ้าทางในพุ่น ทางในเด็กน้อยเล่นพุ่นเปิดบ่ได้นะ แบบนี้เขาเปิดได้อยู่
พี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก กินหยังก็ยากเด้อพี่อยู่นี่นะ บ่คือบ้านเฮาเด้เขาโทรแกล้งโลด
อืม
แต่มีเด็กน้อยนะมึงสิหันหนูนั่งกินเขาก็โทรแกล้งโลด
เอาคือว่าซั่น
อืม
เอาอีหลีเด้ล่ะ ที่ปีหาลาเอี้ยนะอย่างพวกเฮาเฮ็ดปาร์ตี้เนี่ยมีเด็กน้อยอยู่นำมันสิกินจังซี่น่ะ คือยายอึ่งละว่านั่นล่ะอัน
อืม
เขาก็สิโทรแกล้งถ้ามีผู้หนึ่งว่าบ่ได้กินคือเขาน่ะเบิ่งเด็กน้อยจังซี่ได้จังซี่นะ โทรแกล้งจ้ะ
อืม
บ่ได้
อ๋อเราถึงกินเบียร์เนี่ยนะอืม
เบียร์กินข้าวกินหยังได้เบิดมากินเบียร์บ่ได้
อืมอืม อืม เขาก็ว่าไม่กินเขา
บ่ เบียร์ แต่อยู่นี่มันกินได้อยู่มันบ่ได้ไปเล่นข้างใน มันนั่งกินสิได้อยู่ อร่อยมาก มันย่างถือทั้งกินทั้งเบิ่งลูกหั่นเขาแท้ๆมันได้ไปซอเชียนอะไรลูกอะไรคะ
อืม
อะไรคะ โอ้ยทำไมอชอบแม่วันนี้นะ
เย็นสบายจ้ะ
เห็นไหม
กินข้าวนอกบ้าน
โอ้ยติดหน้าแม่ละมั้ง
บรรยากาศดีดี
หมดเลยเหรอลูก
กินข้าวเที่ยง
โอ้ยเก่งมากเลยเอากินน้ำอะไรจะได้ไปหาน้องตรงนั้นน่ะน้องอ่ะ
ยายว่า
ให้น้ำมารีบมัดผมจุกให้ไหม
ยายว่าถ่ายรูปไปให้เบิ่งแหน่เด้อยายว่า
เออถ่าย
ถ่ายรูปแม่กับลูกมันก็
ถ่ายรูปก่อนนั่นน่ะป้าแกจะถ่ายรูป
อะไรเร็วๆซาร่าซาร่าหันหน้ามาก่อนลูก
ยิ้มกันยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเร็วๆหน้า
อ่ะสวยๆก่อนรักแม่ยังไงอ่ะรักคุณแม่ยังไงอุ้ย หน้าแม่กับหน้าลูกนี่พวกว่ามันกันเลย
จับนมแม่ จับนมแม่
ไปหาน้องตรงนั้นนะ เห็นไหมนะน้องอยู่ตรงนั้นนะน้องดิวน้องอะไรนะ
ไปป้าไปส่ง น้องเกลป้าไปส่งปะ
น้องเกลนะ ไม่เห็น
เดี๋ยว ไม่เห็นเดี๋ยวกินข้าวเหนียวก่อน
ไม่เห็นเพิ่นนะ
ไม่เห็น
ฝรั่งเว้าไทยไม่เห็น
ไม่เห็น พี่อันนั้นพี่สระหัวพี่ก็เลยบ่ได้มัดผมให้มันนะ
อืม
มันก็เลยได้สั่นเลยบัดนี้ แซ่บเด้ล่ะพริกอะ
อืม
แต่ว่าเอ้ยว่าสิเอามาตัวปองหนึ่งเลยลืม
มีจักกล่อง
มีสามปอง
อืม
นี่ปองนี่เปิดแล้วอีกสองปองอะ นี่ล่ะมันมามันก็ลืมมาสู
พอดีไหมแซ่บบ่แซ่บแซ่บมามา
มีอยู่เจ็ดปองอยู่คุณหนักเลยเอามาแค่สอง
กินข้าว สวัสดีจ้า
หนักเว้ย
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อก็เสียมาจากสี่ปองมันโอ้หนักว่ะ
กินมื้อละป๋องสองป๋อง หนักโพด
มาแค่นี้แหละ ปลาบ่ค่อยกินดอกไปเอามาก็ได้ นั่นน่ะหมุนกระโปรงที่มันบอกว่าถอดกระโปรงแล้วลูก <laughs>
กินข้าวมาเด้อจ้ะ
บ่ถอดเลย
สิถ่ายให้เบิ่งว่าอาหารมีหยังแหน่
อืม
เดี๋ยวข้อยสิไปแล้วเด้อ
ไป
มันหลอกข่อยกล้องอันนี้น่ะ
มันไม่ลดหุ่นแน่มัน แม่ว่ากูลดหุ่น
นี่พี่น้อง อาหาร ตากแดดจนดำ
มามาเออ มากิน โอ้ยถ้ารู้จะว่าเจ้ามาเนาะเอามาเบิดกล่องนี่พอดี
มาแห้ง ตีนไก่
หนูก็รู้ว่าเจ้าสิมาหนูเอามาเบิดกล่องก็เลยสิดีเป็นกล่องมากนะ
ทอดไข่
โอ้
แล้วเราห่อมาก
บ่มีเบอร์โตว่าสิบอกไอ้
เออบ่มีหยังวะ
เจ้านี่ ถึงมีก็ถ้าบ่เล่นไลน์ก็โทรบ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้ใช้เบอร์
ไลน์หนูก็เล่นไลน์
เราบ่เล่นได้
บ่ทันได้ใช้เบอร์ไอ้
เจ้าบ่เล่นไลน์บ่
คุณมะลิอยู่ไกลกัน
อ๋อกินกิน
บ่อยากซื้อพร้อมเพราะว่าเจ้าของบ่ได้อยู่หึงอะนะ
บ่ค่ะ ได้เจอกัน
อืม
แบบ
โอ๊ย
บ่นัด นัดกันอยู่ค่ะนัดมาเจอกันอยู่นี่แต่ว่าบ่ได้นัดว่าจะเฮ็ดอาหารมากินกัน <laughs> อยู่บ่ไกลกันปานใดดอก ว่าบ่ไกลก็ไกลอยู่ดอกเนาะ
ต้มแบบ ต้มแบบง่ายๆตอนนี้จะต้มเฮิงแหน่เพราะมันเส้นใหญ่ กินร้อนๆมีแฮงมีแฮง
ลูกชายไปหาก็เลยเฮ็ดอันต้มข่าไก่ให้เขา
เอ้าเขาบ่ได้อยู่นำบ่อยู่คนละหม้องบ่
คนละหม่อง พุ่นอยู่ทางพุ่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวข่อยไปก่อนเด้อขออนุญาตพี่น้องเด้อไปก่อน โชคดีมีแห้งมีชัย
เพิ่นเฮ็ดงานหยัง
ผู้ใดถึกหวยเนี่ยขออภัยหลายๆบอกหวยก็บ่ถึก
หวยออกหยังเหรอ
หวยออกหยัง
60กับ26
งานนี้26อายุอันผัวพอดี
ฝันเห็นอัน
อันเกิดผัวชนะ อ๋อ
อืม
ลูกสาวอะไรวะ
เรื่องพุ่นเลย
โอ้ยทั้งคุณ
ฝันเห็น 74ว่าค่ะ
เจ้าเห็นบ่เหลื่อมมากๆเลย
เห็นแล้ว
ซื้อขึ้นซื้อลง74ข่อยฝันเห็น <laughs> บอกพี่น้อง
ย่านทั้งกินในแบบแซ่บ
ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หรือว่าบ่ได้กินข้าวเหนียวหึง
กินกินเลยพี่
คิดฮอดลูก